กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับกับอีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายๆคนครับสงสัยคือเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆครับหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับว่าเอ๊ะจะขัดอะไรอย่างไรครับแต่วันนี้ครับเรามีผู้ช่วยครับคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับจะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญครับกับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์การผลัดเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับในช่วงแรกว่าผิวคนเรา ยี่สิบแปด วัน สามสิบ วันจะผลัดครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันต้องมีตัวช่วยแล้วแหละ
อืมผลัดที ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวนะคะที่ตั้งโชว์ไว้ตรงนี้เนี่ยทั้ง
ครับ
สี่ ตัวนะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แต่จะมีวัตถุประสงค์หลักที่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ
อ่า เรามาเริ่มด้วยตัวแรกเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยครับใจร้อนอยากจะทราบแล้ว
อ่าตัวแรกเนี่ยเป็น Renewal อี คิว เท็นนะคะตัวนี้เนี่ยสารที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวก็คืออนุพันธ์ของวิตามิน
ครับ อืม
A นั่นเอง
ครับ
ซึ่งอนุพันธ์ของวิตามิน A เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในวงการแพทย์อยู่แล้ว รวมถึงวิตามิน
ครับ
A ด้วยที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะแต่วิธีใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้แค่ก่อนนอนเท่านั้น
ครับ อืม
อ่า เพราะว่าวิตามิน A เนี่ยสามารถสลายไปได้เมื่อเจอเอ่อแสงแดด
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้ในช่วงเวลากลางวันค่ะ นอกจากนี้วิตามิน
ครับ
A เนี่ยอาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงมากขึ้น
อืม
ถ้าในช่วงกลางวัน แต่ในช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าสามารถผลัดเซลล์ผิวได้ดี รวมถึงใน
ครับ
Renewal อี คิว เท็น เนี่ยนอกจากวิตามิน
ครับ
A แล้วเขายังมีวิตามิน A E แล้วก็โคเอนไซม์
ครับ
คิว เท็นที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอยได้ด้วย
ครับ
ฉะนั้น Renewal อี
ครับ
คิว เท็น เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่เป็น anti aging หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อลดเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะของกิฟฟารีนนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับคือเขาก็มีมีส่วนที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยเหมือนกับทำให้ผิวผิวพรรณมีการฟื้นตัวอะไรแบบนี้ด้วยไหมครับคุณนุก
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ ก็ในการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็น step แรกเลยในการก่อนก่อนการบำรุงหรือว่าฟื้นฟูแบบอื่นๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ไม่มีการผลัดเซลล์ผิวแปลว่าผิวของเราเนี่ยก็ยังเป็นผิวเสียอยู่วันยังค่ำคือยังไม่เผยผิวใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการผลัดเซลล์ผิวออกไปปุ๊บเผยผิวใหม่มากขึ้นก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูสดใสเปล่งปลั่งมากขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งมันแตกต่างจากคนที่บอกว่าไม่ทำเอ่อการที่ทำให้ผิวบางลงเคยได้ยินไหมคะว่า
ครับ เคยได้ยินครับ
ผิวจะบางลงอาจจะทำให้แบบระคายเคืองได้ง่ายขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าจริงๆแล้วการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกๆยี่สิบแปดวันอันนี้คือผิวที่สุขภาพดี
อืมๆๆ ครับ ครับ อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยการที่ผิวอาจจะเจอแสงแดดมากอาจจะทำให้หนาตัวมากขึ้นหรือว่าอาจจะ
ครับ
เอ่อมีกะมีสุขภาพที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอายุที่มากขึ้นทำให้การผลัดเซลล์ผิวช้าลงอันเนี้ยจะเป็นผลทำให้ผิวของเราเนี่ยดูหยาบกร้าน
ครับ อืม อื
อืมไม่ดูไม่ดูสดใสเหมือนกับเซลล์ผิวใหม่ๆนั่นเอง
ม ครับ คือประมาณหนึ่ง
อืม
เดือน ประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย ผิวก็จะมีเอ่อมีการผลัดเซลล์
การผลัดเซลล์
แต่เมื่อไหร่ก็ ก็ตามถ้าไม่ยอมผลัดเซลล์ปั๊บเนี่ย
อืม
ความเฒ่าชะแลแก่ชราจะมาเยือนทันที
ถูกต้องค่ะ
นะครับ เขาเรียกว่าเป็น dead cell ใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็น dead cell
dead cell ซึ่งต้องกำจัดออกไปนะครับแต่คราวนี้ไอ้
เออ ใช่ค่ะ
ไอ้ครั้นจะกำจัดแบบขัดแรงๆ ผิวอักเสบแน่นอน ก็ต้องมีวิธีการอื่นๆนะครับ
ใช่
นอกจากวิธีการที่จะบำรุงตัวเองแล้วเนี่ยคุณนุชครับ มีวิธีการอื่นๆมาเล่าให้เราฟังอีกไหมครับ
ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะว่าอ่าในอ่าที่บอกไปว่า Renewal เอ่อ อี คิว สิบ เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการอ่าชะลอริ้วรอยหรือว่าลดเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวแบบอื่นๆเช่นอ่าเอ่อดูแลผิวแบบเป็นพิเศษอาจจะทำในอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ
ครับ ครับ อืม ครับ
สองถึงสามครั้งเนี่ยนะคะก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวชุดในชุด
ครับ
Dramatic ของเราเป็น
ครับ
Dramatic Exfoliating Massage Lotion
ครับ ครับ
คือตัวนี้เนี่ยใช้ในการนวดผิวหน้าแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวไปในตัว
อืม ครับ
ซึ่งตัวที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวของเขาก็คือ Allantoin
ครับ
เป็นสารที่รู้จักกันดีอยู่แล้วในในวงการเครื่องสำอางนะคะที่มันช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนอกจาก Allantoin จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแล้วเนี่ยมันยังช่วยในการลดการอักเสบได้ด้วย
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกว่าอ่อนโยนแล้วก็เหมาะสมมากที่จะทำทำเป็น special treatment หรือว่าเป็นการบำรุงผิวแบบพิเศษ
ครับ อืม
ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
นะครับ สัปดาห์หนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้ง
สองสามครั้งหรือสองเอ่อแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์ให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อืม
เออแต่ว่าหรือถ้าคนที่ใช้เอ่อควบคู่ไปกับ Renewal อี คิว สิบ อยู่แล้วด้วยก็อาจจะเป็นสองสัปดาห์ครั้งก็ได้เหมือนกันค่ะขึ้นอยู่กับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม แต่ Renewal อี คิว สิบ เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวันเฉพาะตอนกลางคืน
ครับ นอกจาก อ่า ในชุด Dramatic แล้วเนี่ยนะครับคุณนุชครับ มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนแนะนำเราอีกครับคุณนุชครับ
ค่ะ นอกจากที่บอกไปแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นอยู่ในชุดของ Glamorous Beauté นะคะซึ่งในชุดของ
ครับ
Glamorous Beauté เนี่ยเขาจะมีตัว Wipe Off Lotion อยู่
ครับ
Wipe Off คืออะไร คือการที่เช็ดออกนั่นเอง
เช็ดออก
ใช่ เป็นโลชั่นที่เช็ดออก ก็คือให้ใช้โลชั่นเนี่ยใช้ง่ายมาก ก็คือหยดลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็ทาแต้มไว้บริเวณที่มีรอยด่างดำหรือว่าบริเวณฝ้าก็ตามคือตัวนี้เขาเรียกว่าเขาให้ใช้คู่กับ
ครับ ครับ อืม ครับ
Spot Corrector ที่อยู่ในชุด Glamorous Beauté เหมือนกันและใช้วัตถุประสงค์หลักของเขาคือใช้เพื่อลดเลือนจุดด่างดำหรือว่ารอยกระฝ้านั่นเองค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
คราวนี้นั่นแปลว่าสมมติไปทาที่รอยกระฝ้าปั๊บทิ้งไว้นานไหมครับแล้วเช็ดออก
ทิ้ง อ่าทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วก็เช็ดออกค่ะอืม
อืม คุณนุ สมมุติว่าถ้าเราทาคุณผู้ชมบางคนบอกพอทาปั๊บมันเทแล้วมันเยอะอะเสียดายพอทาปั๊บแล้วมันไปเกินกับไอ้รอยกระหรือรอยฝ้าที่อยู่บนหน้า
อืม
มันไปโดนส่วนอื่นในส่วนอื่นมันจะ ขาวไปด้วยไหมครับคุณนุ๊ก
อันนี้ถ้าใช้เป็นระยะเวลานานแล้วมันเกยกับส่วนอื่นในทุกๆวันเนี่ยเป็นจุดเดิมๆถามว่ามันมีโอกาสขาวขึ้นเป็นจุดตรงนั้นไหมก็มีโอกาสเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ระวังนิดนึงให้ทาบริเวณที่เป็นรอยกระฝ้าจริงๆเท่านั้น
อืม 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 อื
อืมแต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดรอยด่างดำได้ก็น้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะโฟกัสที่รอยกระฝ้าเวลามันเกินออกไปเนี่ยมันจะเกินไม่ในแต่ละวันเนี่ยคนละบริเวณกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความความกังวลค่อนข้างน้อยและที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องสำอางเพราะฉะนั้น
ม อืม อา อืม ครับ
ความเรียกว่าความเข้มข้นหรือความแรงของเขาเนี่ยจะไม่เท่ายาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดรอยด่างดำบนหน้าเนี่ยก็จะน้อยกว่ายาแน่นอนค่ะอืม
ครับ ครับเอาละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะสำหรับคนที่บอกว่ากังวลเรื่องของผิวหน้าที่มี
ใช่
มีรอยฝ้ารอยกระ
เสริมอีกนิดนึงค่ะ White Off Lotion ที่บอกว่าทิ้งไว้
ครับ
สามถึงห้า นาทีบริเวณที่เป็นกระฝ้าหรือจุดจุดด่างดำใช่ไหมคะแล้วเช็ดออก
ครับ
ทีนี้พอเช็ดออกเสร็จแล้วเนี่ยก็ตามด้วย Spot Corrector ลงไปเลย เพราะว่าเมื่อเมื่อผลัดเซลล์ผิวออกแล้ว
ครับ
Spot Corrector เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวมันก็จะลงเข้าไปสู่ผิวได้ดีขึ้นนั่นเอง
ครับ
เหมือนเป็นการเตรียมผิวก่อนค่ะ
อืม นั่นแปลว่า Spot Corrector คือสำหรับเฉพาะจุด
ใช่
ที่เรากังวลหรือมีปัญหา
ใช่ค่ะ
นะครับ แค่นั้นเองง่ายจังเลยนะฮะคือผลัดเซลล์ผิวไปก่อนนะฮะด้วย
อืม
White Off Lotion
ใช่
แล้วก็แต้มด้วย Spot Corrector
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอง นอกจากผลิตภัณฑ์นี้ครับ ผมเห็นอีกหนึ่งตัว
อ่าตัวอีกตัวหนึ่งเป็น บี เอช เอ Acne Cream ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันช่วยในการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าป้องกันสิวหรือว่าอุดตันการอุดตันบนใบหน้าหรือว่าเอ่อรักษาสิวอุดตันบนใบหน้านั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือส่วนผสมของตัวนี้เนี่ยมีทั้ง เอ เอช เอ แล้วก็บี
ครับ
เอช เอ ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว เพราะว่าการที่เอ่อผิวของเราเนี่ยไม่ผลัดเซลล์นอกจากจะทำให้เกิดริ้วรอยหรือว่าผิวเนี่ยเอ่อหยาบกร้านไม่เรียบเนียนแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการอุดตัน
ครับ อืม ครับ ครับ อา
มากขึ้น คือเกิดโอกาสในการเกิดสิวหรือว่าคล็อกที่พอหรือว่ารูขุมขนที่อุดตันเนี่ยมากขึ้นด้วยก็จะทำให้เป็นสิวตามมา
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้
อืม
บี เอช เอ Acne Cream เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นสิวอุดตันโดยเฉพาะเลยค่ะอืม
อื ม ครับวิธีการใช้ใช้ยังไงคุณนุ๊ก
อันนี้ใช้ง่ายมากก็คือหลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ทาให้ทาถ้าใครเป็นสิวเยอะเนี่ยแนะนำให้ทาทั่วใบหน้าไปเลย
ครับ
หรือใครที่มีบริเวณสิวแค่ช่วง
ครับ
T-zone อย่างเช่นหน้าผากหรือว่าจมูกอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ทาเฉพาะบริเวณนั้นแล้วก็ทาทิ้งไว้ได้เลย
ครับ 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 ครับ
แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่มีผิวเรียกว่าเซนซิทีฟมากๆรู้สึกว่าใช้ปุ๊บเกิดอาการคันยิบๆขึ้นมาแนะนำว่าให้ทาทิ้งไว้ประมาณสัก
อืมแพ้ง่าย ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก
ครับ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
คุณนุ๊กครับ แล้วสิวที่เป็นเนี่ย คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยแล้ว เพราะสิวมีหลายแบบมากนะ
ใช่
บี เอช เอ เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นสิวแบบไหน
อืมจริงๆต้องบอกว่า สาเหตุเริ่มต้นของการเกิดสิวเนี่ยเกิดจากการอุดตันนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวหัวดำสิวอะไรก็ตามเนี่ยสาเหตุเริ่มต้นเลยเนี่ยเกิดจากการอุดตัน
อา ครับ ครับ
ซึ่งตัว บี เอช เอ Acne Cream เนี่ยแก้ที่สาเหตุเริ่มต้น คือสังเกตจากการเอ่อสาเหตุจากการอุดตันนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวบ่อยๆ
อืม ครับ
หรือว่าเป็นยังอยู่ในช่วงที่เป็นสิวอยู่เนี่ยค่ะสามารถใช้
ครับ
บี เอช เอ Acne Cream ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสิวประเภทไหนก็ตาม
ครับ หรือถ้าคนที่เป็นสิวบ่อยๆแต่หายแล้ว
อืม
แล้วมีความกังวลใจว่าสิวนั้นจะกลับมาอีก
อืม ใช่
ใช้ได้ไหมครับ?
ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นสิวแล้วเป็นหลุมสิว
อืม อืม
อ่าตัว บี เอช เอ เนี่ย เนื่องจากมันทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวบ่อยๆ
ครับ
มันก็มันก็เป็นเหมือนเป็นการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่อะค่ะ
อ
มันก็จะช่วยเอ่อทำให้หลุมสิวอะไรเงี้ยแบบลดลงได้
ื ม
ความลึกของหลุมสิวลดลงได้นั่นเอง
ครับ ครับเอาละครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เราได้ข้อมูลดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หลายคนที่มีความกังวลใจเนี่ย สุดท้ายอยากให้คุณนุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงครับว่าวันนี้ถ้าอยากดูแลตัวเองในเรื่องของผิวพรรณที่อยากให้มันดูเปล่งปลั่ง โดยที่เรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเมื่ออายุมากขึ้นมันผลัดน้อยลงเนี่ยคุณนุ๊กปัญหาหนักเลยทำยังไงดีครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลย คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีการผลัดเซลล์ผิวแน่นอนว่าผิวหนังของเราเนี่ยมันหนามากนะคะ โดยเฉพาะ dead cell ข้างบนเนี่ยเป็นอุปสรรคของสกินแคร์หรือว่า
อืม ครับ
ครีมบำรุงผิวตัวอื่นๆที่จะเข้าสู่ผิวแล้วสามารถบำรุงผิวของเราได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจึงเหมือนเป็นการเปิดผิวก่อนการรับการบำรุงผิวนั่นเองค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยสารบำรุงผิวจะลงเข้าสู่ผิวได้อย่างลึกมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
จึงจึงเรียกว่าการผลัดเซลล์ผิวจึงเป็นขั้นตอนแรกเลยในการบำรุงผิวที่จำเป็นแล้วก็ขาดไม่ได้นั่นเองค่ะอืม
ครับ อืม นี่ก็เป็นความรู้ดีๆครับ เป็นความรู้ใหม่ หรือเป็นอาจจะเป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ครับ ได้ความรู้และข้อมูลดีๆครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ วิทยากรคนพิเศษของเราครับ เภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับ ขอบคุณคุณนุชครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ สนับสนุนโดย Giffarine Patrina บี เอช เอ Acne Cream ครับ อยากให้คุณมีผิวสวยไร้สิวครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากพูดคุยกับเราทั้งสองคนครับ เขียนนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดคุยครับ ส่งมาทาง email address ได้เลยนะครับ ที่ giff me five at giffarine channel dot com ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวก็ได้ครับ ที่ Facebook นะครับ หรืออยากชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel dot com ครับ สำหรับวันนี้ผมการุณชางประยูนและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารี ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ